สวัสดีครับวันนี้นะครับมาดูอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่มีความสำคัญเหมือนกันนะครับ วันนี้จะเน้นทางแขนเป็นหลักเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะดูแบบ โดยที่ยังไม่ต้องส่องก่อนนะครับให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ มือตรงนี้นะ ดูตรงมือก่อนนะครับ แขนเราวันนี้ผมจะดูให้ดูแขนฝั่งนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ให้ดูแขนฝั่งนี้ทั้งหมดเลย สังเกตนะครับมือ ปลายนิ้วชี้เนี่ย ตั้งแต่มือเนี่ย ตรงนี้จะคมชัดนะครับคมชัดและปลายมือเนี่ย จะแหลมออกไปนะครับ จะแหลมออกไปแบบนี้ จะชัดเด้งขึ้นมาเลย นะครับจะชัดเด้งขึ้นมา แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่งคือ อันนี้ยังไม่ตีกล้องนะครับเดี๋ยวให้ดูแบบไม่ตีกล้องก่อนนะครับ ผ้านะครับผ้า ตรงจีวรนะครับตรงจีวร นี่ก่อนนะครับแสงสะท้อนนิดนึง เนี่ยนะครับจีวรเนี่ยนะครับจะใหญ่นะครับจะใหญ่ แล้วก็ย้อยคุมหัวเข่ามานะครับ จะเห็นได้ชัดนะครับ คือถ้าเกิดเป็นของเก๊เนี่ย ตรงเนี้ยจะมีเหมือนกันและตรงนี้ก็จะมีแต่ว่าจะเล็ก แล้วตรงเนี้ยจะ ตื้น หรือไม่มีเลย นะครับหรือไม่มีเลย นะ อีกจุดหนึ่ง นะครับก็คือตรงข้อพับนะครับ ตรงข้อพับเนี่ย จะเห็นเป็นรอยพับเนี่ยชัดเจนนะครับ แล้วเส้นตรงนี้จะโค้งนะครับจะโค้ง จุดต่อมานะครับก็จะเป็นเส้นจีวรเหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับ เหมือน สังวานแขนนะครับของนักมวยนะ นี่ ตรงนี้จะชัดและใหญ่นะครับชัดและใหญ่ ชัดและใหญ่ เดี๋ยวมาตีกล้องกันนะครับ นี่นะครับเวลาตีกล้องเราจะเห็นชัดนะครับนิ้วมือจะยาวมาทางด้านนี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็เส้นจีวรนะ เนี่ยนะครับ จะลงมานี่เลยนะครับ จะเห็นลงมานี่เลยเส้นจะใหญ่นะครับเส้นจะใหญ่ แล้วก็ร่องแขนนะครับร่องแขนนี่จะลึกนะ แล้วก็ตรงข้อพับเนี่ยนะครับ ข้อพับนี่จะเห็น เป็นร่องข้อพับเลย คือของเก๊เนี่ยจะไม่เห็นร่องนี้นะครับ แล้วก็สังวานเนี่ยนะ จะใหญ่นะครับจะใหญ่ คือก่อนที่เพื่อนๆจะมองว่าอันไหนเล็กอันไหนใหญ่เนี่ยเพื่อนๆต้องหาพระแท้มาดูก่อนนะครับ เพื่อนต้องหาพระแท้มาดูก่อน ไม่งั้นเพื่อนๆจะพิจารณาไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นจุดที่ผมให้ดูเนี่ยก็คือเป็นจุดที่คมนะครับ คมพระเกศเนี่ยจะถอดติดแต่ว่ามันจะเล็กกว่าปกติ นะครับมันจะเล็กมันจะตื้นอย่างไอตัว รอยพับเนี่ยข้อต่อ ข้อพับแขนเนี่ยตรงเนี้ย ของเก๊เนี่ยจะ เห็นไม่ชัดนะครับหรืออาจจะไม่เห็นเลย จะเป็นโค้งเป็นรูปโค้งไปเลยนะครับ เนี่ยถ้าเราไม่ได้ตีกล้องเราก็จะเห็นรอยพับเห็นไหม เราจะเห็นรอยพับ แต่ถ้าเกิดเป็นพระเก๊เนี่ยมันจะไม่เห็นรอยพับแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ย จะเล็กนะครับแล้วตรงนี้จะไม่มีเนื้อเกินออกมาหน่อยหนึ่ง แต่บางแท้บางองค์ก็ไม่มีนะครับ อันนี้ จุดพิจารณาเนี่ยเป็นจุดพิจารณาที่สำหรับคนที่ดูและศึกษาบ่อยๆหลายๆองค์นะครับไม่ใช่องค์เดียวเพราะพระมันมีตื้นมันมีบล็อกมันอาจสกปรก อย่างเงี้ยครับถ้าบล็อกสกปรกแล้วองค์ต่อไปที่ปั๊มอาจจะไม่ชัดก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นใช้ ถ้าเราใช้หลักพิจารณา เล็ก ใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ ตื้น บางเนี่ยเราต้องดูพระเยอะๆหลายๆองค์ชำนาญนะครับแล้วก็ไม่ใช่ดูแค่จุดเดียว นะครับต้องดูหลายๆจุดนะครับประกอบกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวให้ดูเปรียบเทียบแต่ละอย่างนะครับ เดี๋ยวจะงงกันนะครับเอาวันนี้เอาแค่แขนตรงนี้ก่อน จำวงแขนนี้ให้ได้ ดูไปทีละจุดก่อนนะครับครั้งที่แล้วให้ดูตัวหนังสือแล้วนะ ครั้งนี้ให้ดูวงแขนด้านซ้ายขององค์พระนะครับด้านขวามือของเรา โอเคครับเดี๋ยวคลิปต่อไปมา ให้ดูว่าเดี๋ยวจะดูตรงไหนกันอีกนะครับ